จะไปเซเว่น
ไปทำไมไปทำไม
จะไปบิ๊กซี
ไปทำไมไปทำไม
จะไปกินไก่ ไก่อะไร
I see you
I see you ว้าว สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะไปไหนครับ
ไปเซเว่น
ไปเซเว่น เซเว่นที่ไหนครับ
ไปโรงเรียน
นี่ตายจาก13อยากได้อะไรอ่ะถึงอยากไปเซเว่นอ่ะ เราอยากได้อะไร
ไอเล็ก
เอาลองเพลงก่อน ยังบุญของอายคัก ที่ ลูก ไปกับ
พ่อเอาเยอะฝั่งที่พ่อเอาเยอะ
พี่ไอดา กับน้องอ่ะตอนน้องไปอ่ะลูก
พ่อ
ตอนน้องไปเซเว่นน่ะที่พ่อถ่ายอ่ะ คนดูเป็นพันเลย จะไปเซเว่น
ไปทำไมไปทำไม
จะไปบิ๊กซี
ไปทำไมไปทำไม
จะไปกินไก่ ไก่อะไร
I see you
I see you ว้าว
พ่อได้เยอะ
เอา bye bye ก่อนเจอกันอีกทีเซเว่นค่ะ เอาเลย
ตอนน้องด้วย
ไปดิ มา ดูตะกร้าแล้ว มันจะเอาอะไร
เอาขนม
ขนมเหรอ
ขนม มีน้องต้องพ่อแม่
อืม เอาอันเดียวเหรอคะ
ตอนนี้เราพอแล้ว
พอแล้ว อะไร โหแก้วเยอะแยะอยู่ป่ะ
พ่อเอาเยอะ พ่อเอาเยอะ
อะไรลูก
เอาเยอะ
หืม
เอาเยอะ
เอาอะไรอะลูก อะไรคือเยอะ
เอา ไปดิใช่ไหมเอาไปดิ เอาวัน มันเยอะเกินแล้วอ่ะ
อืม
แล้ว
มีแต่คนเดียวเอาเลย
พ่อ เอา ฟ้า
ถือให้พ่อเดี๋ยว พ่อหยิบให้ ขยับไป นี่เหรอ
นี้
ใช่ไหม
ใช่
อ่ะ
ใช่ได้
เนี่ยพี่เมียวเอาแล้วสาหร่ายนี่ไง
ใช่
มันเป็ดเหรอ
เอา ดีกว่าที่จะเอาของ
อืม เอานมไหม เอานมนี่ไหมนม
ไหนอ่ะ
เนี่ยนมเนี่ย
เนี่ย
จ้ะ
อันนี้แหละ
อันนี้แหละ อันนี้แหละ
เอา แก้ว ขนมปัง
55 บาทเลย55 บาทนะ เอาไหนหนูอยากได้ไหนลูก
ขนมปังแดง
ขนมปังสีแดงเหรอ
ข้าวมัน ข้อนี้
หนูไม่เอานี่เหรอ ไม่เอานุ่มๆเหรอลูก เอานุ่มๆไหมอ่ะ
ไหนอ่ะ ไหน
นี่เอาสีม่วงนี่ไหม เอาไหม เอาไหม
ไม่เอามันไม่ น้ำถุงมัน
เอาไหนอะหนู
เอาแรงๆอ่ะ
นี่เหรอ
อันนี้
นี่เหรอ
หอมอ่ะ
เอาวางไว้วะเนี่ย ไส้กรอกเอาไหมล่ะ
ไม่ยอมเอา
ของน้องเอาไหม
ไหนเอาน้อยๆอ่ะ
นี่ป่ะ ใช่ไหมเนี่ย
ใช่ เย็นอ่ะ
อืม เราได้ล่ะ
พ่อเที่ยว ว้า พ่อน้องแก้ เนี่ย
เอาอะไรลูก
โอ้เนี่ย
นมเปรี้ยวเหรออันนี้เหรอ
ไม่ใช่
อันนี้ อันนี้
อันนี้สีฟ้าฟ้า
นี่เหรอ
อันนี้ พ่อ
ขนมเค้กเอาไหม เอาไหมลูกนี่
โอเค
เอาไหม
เอา ไหวไหว โอเค ว้า
เอาอะไรอีก
เอา
เปิดสิ
โอ้ เอาเรื่องไป
ใส่มา ไม่ค่อยมีหรอ มากันนะมัน บ่ได้มาเต็มนะ จ๋า เอาอะไรลูก หนูจะเอาอะไร อิหยัง
ไม่คิด
ได้ใส่อยู่
ใส่ถั่ว
กูว่าใส่อันนี้ มันบ่ดีดอกต้องซื้ออันใหญ่ๆมันของแม่ แล้วก็ซื้ออันใหญ่ หนูจะเอาอะไรลูก พอยัง พอหรือยัง เอาสิ กินนะ ซื้อไปแล้วต้องกินนะ โอเคไหม เขาก็ใส่
ไว้
เก่งจังเลยไป ไข่ตุ๋นเนี่ยหนูชอบหนูไม่ชอบแล้วเหรอ หนูไม่ชอบไข่ตุ๋นแล้วเหรอ
ไข่
เอาแต่ไข่เซอร์ไพรส์เหรอ พอหรือยังเนี่ยนี่ไข่เซอร์ไพรส์เอาไหมเนี่ย
เอาไข่เซอร์ไพรส์สีชมพูอ่ะ
ไข่เซอร์ไพรส์สีชมพู อุ้มไม่ได้ให้พี่เมลหยิบให้ดิ บอกพี่เมลหยิบให้ก็ได้ไม่ต้องอุ้ม โอเคป่ะ เอาอะไรอีกไหม พอหรือยัง ไป
หนูอยากกิน
ก็กินกับพี่เมียวไงลูก เอาไปไปไป
เจอไหนล่ะ
พอยัง ของเวฟเวฟของ จ๋า หนูจะเอาอะไร มีอันเดียวเหรอครับลูก อุ้ยอุ้ย เอามาดูกล้องเลย หนูชอบอะไร หนูชอบกินอะไรมาก
ที่ว่าน้องมือหมดเลย
หืม
ที่ว่าน้องมือโรงเรียนว่าน้องมือหมดเลย
เหรอ
เมื่อกี้ม.1 ม.2
เอาปิดคลิปก่อนเอาปิดคลิปก่อน บ๊ายบาย ฝากกดไลค์ฝากกดไลค์ก่อน ฝากกดไลค์กดแชร์ เอามา เอาบ๊ายบายบ๊ายบาย บ๊ายบาย